พูดเรียกเงินดึงดูดความมั่งคั่งแบบคนฉลาดเขาทำกันยังไง ถ้าคุณสังเกตดีๆ เขาจะมีวิธีการพูดกับคนอื่น และพูดกับตัวเองด้วยความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ภาพที่คุณจะได้เห็นชัดๆ ก็คือเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลมากๆ ในด้านของการทำธุรกิจ เขาคือริชาร์ดแบรนสัน เขาเป็นคนหนึ่งที่มีธุรกิจหลายประเทศแล้วแบบกระจายมากกว่า 400 กว่าบริษัทอะคุณคิดดู แต่คุณรู้ไหมว่ากว่าจะมีวันนี้เขาเคยถูกครูใหญ่พูดไว้แบบรุนแรงมากๆ ในสมัยตอนเด็กๆ ก่อนจะออกจากโรงเรียนว่า เธอน่ะโตขึ้นไปไม่ติดคุกก็เป็นมหาเศรษฐีแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นก็คือในประวัติของเขาเนี่ยบอกไว้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเรียนห่วยครับ เป็นโรคที่บกพร่องทางการเรียนรู้ อ่านหนังสือไม่ออกผสมคำไม่ได้ แถมยังโดนดูถูกดูแคลนหาว่าไร้ความสามารถอีกนะคุณ คำถามคือถ้าเราโดนแบบนี้บ้างเนี่ยเราจะเป็นยังไงคุณจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วริชาร์ดแบรนสันเนี่ยมีจุดอ่อนเต็มไปหมดเลย แต่สิ่งที่เขายังเหลืออยู่นั่นก็คือการลงมือทำ ถึงเขาจะเรียนรู้จากการอ่านไม่ได้ แต่ก็ยังเรียนรู้จากการฟังได้ครับ และคีย์ทองคำที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ มันช่วยผลิตเงินเข้าธุรกิจแบรนสันอย่างมหาศาล เขาพูดได้ว่า หัวใจในการทำธุรกิจของผมมันคือความสนุก และผมบริหารธุรกิจด้วยสัญชาตญาณมากกว่าทฤษฎี และนี่คือจุดพีคของเนื้อหา คุณฟังตรงนี้ให้ดีๆนะ สังเกตคีย์ทองคำที่คุณได้ยินเมื่อสักครู่ครับ แบรนสันทำธุรกิจออกมาจากสัญชาตญาณ สัญชาตญาณมันอยู่ในระดับของจิตใต้สำนึก เขาพูดกับคนอื่นและพูดกับตัวเองว่าธุรกิจหัวใจของมันคือความสนุก นี่ไง มันคือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนั่นเอง และเป็นอารมณ์ในทางบวกด้วย คิดดูนะครับถ้าเจอสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาแล้วมันร้ายๆตลอด ถึงกับต้องลาออกจากโรงเรียนด้วยซ้ำ แต่เขายังทำธุรกิจด้วยความสนุกได้อะคุณคิดว่าคนแบบนี้จิตใจทำด้วยอะไร พอฟังเรื่องราวในชีวิตของริชาร์ดแบรนสันมาทั้งหมด มันเข้าหลักกฎแห่งแรงดึงดูดกฎของจักรวาลที่ว่า ผู้ที่สำนึกรู้คุณจะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณจะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย คนส่วนใหญ่ชอบมองเห็นในสิ่งที่ตัวเองขาดแคลนมากกว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่รอบๆตัว เราจะเจ็บปวดกับความทุกข์ได้นานกว่าความสุขเสมอ สมมติวันนี้คุณถูกหวยสักประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาท คุณจะดีใจได้กี่วันครับ แน่นอนที่สุดคนทั่วไปก็ต้องตอบว่าอาจจะสัก 1 วัน 2 วัน 3 วัน หรือว่า 1 อาทิตย์ สมมติว่าผ่านไปประมาณ 2-3 วันแล้ว อยู่มาดีๆ เพิ่งได้ใช้แค่10,000เดียว เงินหายไป 40,000 บาท คุณจะเจ็บปวดเจ็บใจกี่วันครับ ถ้าเป็นมนุษย์ส่วนใหญ่ก็ต้องตอบว่าอาจจะราวๆเป็นเดือนเลยด้วยซ้ำ หรือบางคนก็ยาวนาน 2-3 เดือนเลย รู้สึกเสียดาย โอ้ยไม่น่าเลยเนี่ย เจ็บปวดกับตัวเอง นี่ไง บางคนก็โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองขาด จนกระทั่งจิตใจอ่อนแอ แต่ว่าไม่ได้มองในสิ่งที่ตัวเองยังมีอยู่ยังเหลืออยู่ตอนนี้เลย คุณลองนึกภาพตามนะ ถ้าวันนี้ริชาร์ดแบรนสันเจอสถานการณ์ที่แบบโอ้โหชีวิตเกิดมา เรียนไม่รู้เรื่องแล้วเรียนห่วยแตกอีกต่างหากยังไม่พออ่านหนังสือก็ไม่ออกผสมคำก็ไม่ได้จนต้องออกจากโรงเรียนตอนอายุ17เนี่ยโอ้ชีวิตฉันทำไมมันแย่ขนาดนี้แถมครูยังบอกอีกว่ามีโอกาสติดคุกโอ้โหชีวิตนี่คงไปไหนไม่รอดแล้วล่ะเนี่ย ถ้ามองและพูดกับตัวเองแต่สิ่งที่ขาดแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณคิดว่าเขาจะมีวันนี้ได้ไหมตรงกันข้ามครับเขากลับมานั่งมองเห็นในจุดแข็งของตัวเองมองเห็นสิ่งที่มันเกิดมาพร้อมกับเขาถึงเรียนไม่เก่งแต่เขาก็ลงมือทำเก่งถึงอ่านไม่ออกแต่เขาก็ยังฟังออกเรียนรู้จากการฟังก็ได้พอเรามองเห็นในสิ่งที่ดีๆมองเห็นในสิ่งที่เรามีเนี่ยนี่แหละคือการสำนึกรู้คุณครับ อารมณ์มันเลยเต็มเปี่ยมเลยทำธุรกิจด้วยอารมณ์ของความสนุกสนานไม่ใช่ทำด้วยความรู้สึกขาดแคลนพอจิตใต้สำนึกของเราเก็บสะสมข้อมูลที่ดีเก็บสะสมข้อมูลที่ทำให้เรารู้สึกเต็มเปี่ยมหรืออิ่มปิติสุขอะโอ้โหเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นะมันจะดึงดูดในเรื่องของเงินทองได้ง่ายมากๆครับ คำถามก็คือวันนี้คุณได้สำนึกรู้คุณในสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณแล้วหรือยังครับมี case study ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงครับกับนักธุรกิจคนหนึ่งที่ผมรู้จักเขาเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของพี่เนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์ที่ล้มเหลวแบบสุดๆไม่มีตังค์เหลือในกระเป๋าหมดเงินในบัญชีที่สำคัญคือค่าห้องเช่าเดือนเนี่ยยังไม่มีจ่ายเลยมันเป็นช่วงเวลาที่เงินช็อตเงินขาดมือพอตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้สิ่งที่เขาทำแตกต่างจากคนทั่วไปก็คือ เขามานั่งมองสิ่งที่ยังเหลือหรือว่าสิ่งที่ยังมีอยู่ ตั้งแต่สิ่งรอบตัวจากจุดเล็กๆเลยครับคุณ ขอบคุณโทรศัพท์เครื่องนี้นะที่ทำให้ฉันสามารถคุยและติดต่อกับคนได้อย่างง่ายดายขอบคุณห้องนี้นะที่ช่วยให้ฉันได้มีที่พักที่อยู่ที่อาศัยขอบคุณที่นอนของฉันที่ทำให้ฉันนอนหลับสบายทุกๆคืนขอบคุณหนังสือที่ยังมีให้อ่าน ขอบคุณข้าวมื้อนี้ที่ยังมีให้กินให้ยังมีลมหายใจอยู่ขอบคุณแขนทั้งสองข้างที่ช่วยฉันทำงานสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นขอบคุณสมองของฉันที่ช่วยให้ฉันคิดสิ่งต่างๆได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น เนี่ยครับเขาเริ่มจากการขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆจนมาถึงสิ่งใกล้ตัวจนมาถึงขอบคุณร่างกายของตัวเองอะยิ่งขอบคุณมากเท่าไหร่ความรู้สึกในใจที่มันรู้สึกว่าตัวเองมี รู้สึกว่าตัวเองได้เพิ่มพูนมันก็มากขึ้นมากขึ้นจนกลายเป็นว่าจิตของเขามันอิ่มซึ่งพี่คนนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากทำแบบนี้อยู่หลายวันจนสภาพจิตใจกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วภายในเดือนนั้นเนี่ยเขาก็สร้างเนื้อสร้างตัว จนเริ่มมีเงินเข้ามาในบัญชีจนสามารถจ่ายค่าเช่าได้จนมีเงินเหลือเก็บ และเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้ไปทุกๆวันทุกๆวันมากขึ้นหลายๆเดือนหลายๆเดือนจนในที่สุดเนี่ยปัจจุบันนี้เขามียอดขายแล้วก็มีกำไรจากธุรกิจของเขาเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมเป็น10เป็นร้อยเท่าซึ่งผมเองก็เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆปีของพี่เขามาโดยตลอดนะครับนี่คือการสำนึกรู้คุณในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ประเด็นที่สำคัญก็คือวันนี้ คุณได้สำนึกรู้คุณกับเงินที่คุณได้มาหรือเงินที่คุณมีอยู่ตอนนี้แล้วหรือยังเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาได้เงินเดือนมา มีหลายคนมากที่ผมเคยได้ยินแบบโอ้โหเงินเดือนเดือนนี้เนี่ยไม่พอใช้เลยอ่ะโอ้ยังมีหนี้อีกเยอะเลยเนี่ยได้เงินเท่านี้แล้วเมื่อไหร่จะมีเงินกับเขาเยอะๆสักทีหรือเมื่อไหร่หนี้จะหมดสักทีเห็นปะ มีแต่คำถาม ถึงความขาดแคลนในตัวเองมีแต่คำพูดที่โปรแกรมให้ตัวเองรู้สึกขาดแคลนจิตใต้สำนึกก็เก็บอีกใช่ ฉันได้เงินมาไม่เพียงพอต่อการใช้งานฉันก็ทำได้เท่านี้แหละหรือบางคนมีเงินในบัญชีจำนวนหนึ่งก็เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นโอ้โหคนอื่นเขาหาเงินได้เยอะกว่าเรามากเลยเนาะทำไมเราหาเงินได้ไม่เท่าเขาเลยเนี่ยพูดไปก็กดตัวเองไปยิ่งทำให้ จิตใต้สำนึกของเรามันก็ตอบรับอีกใช่ฉันหาเงินน้อยหาเงินได้ไม่เท่ากับคนอื่นพอเราไม่สำนึกรู้คุณกับจำนวนเงินที่ได้มาหรือจำนวนเงินที่มีอยู่ในบัญชีก็ตามนะครับจิตใต้สำนึกก็จะรับรู้แล้วว่าเฮ้ยชีวิตของฉันทั้งชีวิตเนี่ยไม่ได้มีความสุขกับเรื่องเงินมันไม่แปลกเลยนะที่เราจะได้เงินมาด้วยความยากลำบากเพราะเราไปโปรแกรมคำพูดกับตัวเองไว้ไงไม่ว่าจะแบบโหทำไมคนอื่นได้เงินเยอะจังเลยทำไมของฉันมันได้ไม่เท่าเขาเงินเดือนแค่นี้มันจะพอเหรอมีอีกตั้งเยอะคุณเห็นอะไรไหมว่ามันมีแต่ความรู้สึกกับเรื่องเงินว่าเงินเป็นของน้อยอ่ะเราก็ไปเรียกแต่เงินน้อยๆเข้ามาในชีวิตฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณสำนึกรู้คุณกับเรื่องไหนเรื่องนั้นจะมีพลังงานเป็นพิเศษ เวลาคุณเจอเงินบาท2บาทข้างถนนเนี่ยคุณรีบเก็บเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันโชคดีจังเลยเจอเงิน1บาท2บาทโอ้โหมีความสุขที่สุดเลยอะเก็บไว้ในใจแล้วจิตใต้สำนึกเราก็จะเก็บข้อมูลดีๆกับเรื่องเงินคุณอย่าลืมนะว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยไม่รู้ว่าเงิน1บาทหรือ2บาทเนี่ยมีค่ามากหรือมีค่าน้อย แต่จิตใต้สำนึกมันเก็บอารมณ์ความรู้สึกเป็นปริมาณถ้าเรารู้สึกว่าเงิน1บาทมันมากจิตใต้สำนึกเราก็จะเข้าใจว่าเงินจำนวนนี้ที่ฉันได้มามันเป็นของมากมันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับฉัน แม้เงินในบัญชีที่คุณมีอยู่ตอนนี้ ลองมองและรู้สึกขอบคุณดูสิครับ วิธีการที่คุณจะขอบคุณง่ายๆก็คือให้คุณขอบคุณแล้วตามด้วยเหตุผลว่าทำไมฉันถึงขอบคุณ เช่นขอบคุณเงินก้อนนี้นะในบัญชีที่ช่วยให้ฉันเนี่ยได้เอาเงินไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ที่ช่วยให้ฉันเนี่ยได้ไป ซื้อของแต่สิ่งที่ฉันรักสิ่งที่ฉันชอบที่ช่วยให้ฉันได้มีข้าวกินขอบคุณเงินก้อนนี้จริงๆเห็นไหมครับมีแต่ภาพมีแต่ความรู้สึกดีๆโปรแกรมลงไปในจิตใต้สำนึก เมื่อใดก็ตามที่จิตใต้สำนึกของคุณมันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของความรู้สึกดีๆยิ่งถ้าเกี่ยวกับด้านเงินโดยเฉพาะเราก็จะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาหาเราได้อย่างง่ายดายครับมาถึงคีย์ทองคำประโยคสุดท้ายที่เก็บมาให้คุณได้ฟังตอนจบฟังชัดๆนะครับ ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณขยายตามความรู้สึกเสมอ ยิ่งคุณมีความรู้สึกที่เข้มข้นมากขึ้นเท่าไหร่ ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณยิ่งขยายใหญ่มากขึ้นเท่านั้น เอาไปใช้งานในชีวิตนะครับสำนึกรู้คุณกับสิ่งใดมากๆความรู้สึกเข้มข้นมากๆก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาอย่างง่ายๆฟังมาถึงช่วงท้ายถ้าคุณชื่นชอบ episode นี้ลองขอบคุณอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วตามด้วยเหตุผลใต้โพสต์นี้ครับใครขอบคุณใต้โพสต์ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆครับ ขอเปิดก่อนเลยแล้วกันผมขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจมาตั้งแต่ช่อง YouTube ช่องนี้ยังมีผู้ติดตามหลักร้อยจนมาถึงหลักแสนขอบคุณทุกคนทุกคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่มาคอมเมนต์ตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้เป็นคลิปที่100กว่าๆแล้วโอ้โหถ้าไม่ได้ทุกคนมาคอมเมนต์มาให้กำลังใจผมเนี่ยต้องบอกได้ตรงๆว่าช่องนี้ไม่มาถึงแสน Subscribe แน่นอนผมจะทำสิ่งที่มีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองจิตวิทยาที่เกี่ยวกับการพูดการสื่อสารจากภายในสู่ภายนอกของคุณรับประกันได้ว่าถ้าคุณฟังในช่องนี้อย่างน้อย1เดือนเนี่ยการสื่อสารกับตัวเองและการสื่อสารกับผู้อื่นเนี่ย คุณจะเปลี่ยนแปลงไปแบบพลิกฝ่ามือคุณจะมีการสื่อสารกับคนอื่นที่ดีมากยิ่งขึ้นจะสื่อสารด้วยความจริงใจ และคุณจะชนะใจคนอื่นได้อย่างง่ายดายถ้าคุณชื่นชอบที่เกี่ยวกับในด้านของการพูดการสื่อสารกับตัวเองหรือกับคนอื่นแบบนี้นะครับกด Subscribe กดติดตามยังมีความรู้ดีๆที่เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกอีกจำนวนมหาศาลคุณจะได้ฟังในช่องนี้ช่องเดียวครับและสำหรับใครที่ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมกันแบบฟรีๆนะครับตอนนี้เปิดกลุ่ม Facebook แล้วพูดพิชิตใจแบบคนเจ้าเสน่ห์สามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้กันได้แบบฟรีๆจะลงเนื้อหาข้อมูลต่างๆที่บางทีไม่ได้เอามาแชร์ใน YouTube แต่เอาไปแชร์ในกลุ่มนั้นนะครับลิงก์แปะอยู่ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์นั่นเองแล้วพบเจอกันใหม่กับผม I Feel Amazing Storytelling นะครับ